สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราดูของอยู่ในช่องดูยังไง
ดูยังอ่ะปิ้ว
กุ้งกิ้ง
ทำไม
ทำไมถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้น
เออ เราก็เลยงงนะตัวแม่
ใช่ เพราะว่าได้มีโอกาสไปเจอพี่ปิงลี่นะคะ
อืม
ในงานแฟชั่นอะไรนะ Bangkok Fashion Week
อ่า
something แล้วเรารู้สึกว่าประทับใจพี่ปิงลี่ที่เขาแบบว่าเป็นกันเองมากๆ รวมถึงชาวแก๊งคนอื่นด้วยนะพี่ๆก็คือ
อืม ใช่ฮิกังฮิหวีนะ
น่ารักมากและดูแบบเป็นกันเองสุดๆอะไรเงี้ย
ใช่แล้วพูดถึงใครพูดถึงป๋าเหลิมมาดี กับเด็กในสังกัดเบอร์หนึ่งตอนนี้
ถูกต้อง
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ปิงลี่เฟรมัส
ลี ใช
อ่ืม <laughs> พอน้องออนิวเออ
แม่น้องออนิว เอ้ย พ่อน้องออนิว ก็คือเพลงอะยังไม่ออกสักทีแต่เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราอยากจะทำอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับแก๊งพี่เขา เพราะมันไม่ไหว มันแซ่บจริงๆแต่ถ้าให้
ใช่
react ช่อง YouTube เขาคือนานไป
นั่งดูแบบเอาขอสนุกคนเดียวพอ
แต่ <laughs> ว่าดูสนุก <laughs> สนุกเดียวอ่ะ
ทุกคนก็น่าจะสนุกกับการดูคลิปของพี่มิกนะ
ใช่ วันนี้เราก็เลย เฮ้ย เขามีเพลงนี่ทำอะไรสักหน่อย
อ่าถึงจะเป็นเพลงสปอนก็เถอะนะ
ใช่
เพลงนี้นะคะสนับสนุนด้วยเครื่องดื่มแทยังนั่นเอง
อือหือ
เราก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรเขาก็น่าจะโปรโมทนั่นแหละ เอออะแทยังสไตล์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับกับ ยังได้อีก
ยังได้อีก โอ้โห
เอออะ
คือเด คือเธอคนนี้บอกเลยว่าซารังเฮ
Soju my type เลย It's you อะใช่เลย
เอออะ
คืนนี้ต้องชนคืนนี้ต้องโดนเธอทำให้ใจฉันเซ
อุ้ย MV เลิศนะ
Soju my type เลย It's you อะแน่เลย
ออนนี ออนนี everybody หลบไปหลบไปหลบไปหน่อยเด้ เอายังแทยังโอปป้าคนด
อุ้ยี อุ้ยเลิศจัง
อยากจะขึ้นเหรอ
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วเลยเด้
วัดกันเลยจัดไปให้สุดไปต่อไม่หยุดยังได้อีกปะถ้าเธอแพ้เธอต้องเป็นแฟนเรานะตกลงได้ปะ
ฮานา
ทู เซ
อุ้ย
โอปป้าเริ่มเบาแต่เราได้อีก แทยังแทยังจัดมาได้อีก มันยังได้อีกบอกเลยได้อีกจัดมาได้อีกแทยังแทยัง
โอ้ได้แรงจัง
แทยังแทยัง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 ได้อีก
มา
เอาดิเอายังยังไม่ยอมพอเอาอีกได้ไปต่อได้
I will never ever stop เลย for you
ถ้าเธออยากจะรู้ เดี๋ยวเราจะให้ดู
มาแล้ว
Come สิมามาเลยมาแทยังมาเลย us all go crazy ออนนี ออนนี everybody หลบไปหลบไปหลบไปหน่อยเด้
อ่ะ winner อ๋อมันคืออันนี
เอาอย่างแทยังโอปป้าคนดี
เออ้
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วเลยเด้ วัดกันเลยจัดไปให้สุดไปต่อไม่หยุดยังได้อีกปะถ้าเธอแพ้เธอต้องเป็นแฟนเรานะตกลงได้ปะ
เลิศ
โอปป้าเริ่มเบาแต่เราได้อีก แทยังแทยังจิตมาได้อีก มันยังได้อีกบอกเลยได้อีกจัดมาได้อีกแทยังแทยัง แทยังแทยัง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 ได้อีก
ชนะหมด
แทยังแทยังจิตมาได้อีก
โอ้ย
มันยังได้อีกบอกเลยได้อีกจัดมาได้อีกแทยังแทยังแทยัง
แกเต้นแรง
แทยัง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 ได้อีก
อุ้ยแกแต่งเป็นขวดแทยัง
ใช่
ฉันรู้แล้ว
ไม่ ไม่กูเหมือนแม่บ้านที่แบบ มาตัดไอเนี่ยหมูสามชั้นที่เขาปิ้งให้
ใช่
<laughs> ที่ตามร้าน
เออเหมือนอยู่นะ กัมจามีตา
เราไม่ได้
เออ
เออก็จะได้เออ
ตอนนั้นไปกินไม่รู้ว่าอุ้ยย่างให้อ่ะเขาก็ต้องป้อนให้สิ
แล้วยังไงต่อ
ตะเกียบอยู่ที่มือเขาแท้ๆทำไมไม่ป้อนกู
เออ โอ้ยจากร้อนๆเลยนะ
เออเข้าปากเลย
เงาเปล่าไปเลย
นึกว่าอย่างนั้นอ๋อไม่ใช่กินเองบ้างบางที
มึงมีมือมีตีนมั่งบางที
เออ อ่ะแทยัง
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งจ้ะ
ใช่ก็น่าจะแบบผันผวนมาจากแบบเทยังนั่นแหละแบบว่าเอออย่าเบาสิ
<laughs> แทยังแทยังแทยังเทง
เอ อ
เนี่ยโอป้าเริ่มเมาแต่ว่าเราได้อีก
ใช่
มันเป็นอย่างนั้น
ใช่เป็นอย่างนั้น
จริงอย่ามามอมค่ะ
กระเทยมันสู้
ถ้ามันต้องได้มันก็ต้องได้
เออ
ว่าอย่างงี้
ไม่ได้ก็ต้องจ้าง ซื้อมาใหม่
จ่ายนี่มันจบไป
เออมาเนี่ย
เออเรารู้สึกว่าเราเห็น inspire แบบทุกๆครั้งที่เราได้ดูช่องพี่ๆฮิวหวีเนาะ
อืม
แล้วมันยิ่งทำให้เราแบบอยากแต่งตัวด้วยดูชุดเขาดีโห มันหนักอ่ะมันหนักจนแบบเหมือนใช้ชีวิตจริงไม่ได้
ไม่น้อยหน้า
ใช่แต่เขาสามารถใส่แบบในชีวิตจริงของเขาได้
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า อยากแบบลองใส่ลาตรีไปกินหมูกระทะดูอ่ะ อืม
เขาก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่
<laughs> เหรอ
เขาน่าจะโดนเออ
อ๋อ โอเค
โอเคไปชมได้นะฮะกับมิวสิกวิดีโอเทยังได้อีก <laughs> เทยังอะไรอะ
เทยังอะไร
ยังได้อีกนั่นเองนะฮะทางช่องเฉลิมศรีนั่นเองนะครับก็
อืม ใช่
ปั่นๆนะฮะเพื่อที่จะให้พี่มิกเนี่ยปล่อยเพลงให้ครบอัลบั้มสักทีนะตอนนี้ก็คือวิ่งให้ตีนแตกเนี่ย
ใช่
ปล่อยมาแค่นี้เราก็เป็นไวรัลแล้ว
ใช่ทุกคนออกไปวิ่งกันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่มิกขาเตงแตกของจริงแล้วค่ะเออ
เออ แล้วก็เด็กในสังกัดอีกหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เอิร์กอิสมารุอวยหรือว่าจะมี
อืม
เกี่ยวกับพี่ปิงลี่อีกเยอะแยะมากมายนะรับชมคอนเทนต์ได้ทางช่องเฉลิมศรีนั่นเองครับ
โอเค ฝากด้วยค่ะ ใครยังไม่ดูก็มาดูนะ เปิดอกเปิดใจเผื่อแบบว่าเข้าไปก็แทยังได้อีกแทยังได้อีกเผื่อโอป้าจะเข้าใจแล้วโดนสอยโดนชูดกัน
เห็นไหมล่ะ
อ่ะโอเค วันนี้ก็ฝากทุกคน คอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้สองคนด้วยนะคะ
สวัสดีไปแล้ว
บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ย
แทยัง
เฮ้ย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 
แทยังจิตมาได้อีก มันยังได้อีกบอกเลยได้อีกเจ็บมาได้อีกแทยังแทยัง แทยังแทยัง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 ได้อีก